ตรงนี้ก็เป็นทุ่งนาเขียวขจีนะคะ เป็นที่ให้คนมาท่องเที่ยว ปลาเยอะเลยค่ะ เหมือนกับเป็นโบสถ์เก่าแก่ สาธุลูกหลานขออนุญาตนะคะ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ลูกหลานไม่ได้มาล่วงเกินหรอก ลูกหลานนั่งรถผ่านมา เห็นก็เลย แวะถ่ายรูป
ตายยายแม่บ่ได้เอาหยังมาไหว้เลยเด้อตายายจ๋า
ลูกหลานไม่ได้มาล่วงเกินท่านนะคะ ลูกหลานผ่านมา สถานที่เก่าแก่นะคะ ที่นี่เขาเรียกว่าอะไร
ตากระทุ่ม
บางกระทุ่ม
โบสถ์เก่าแก่จ้า
โบสถ์เก่าแก่ที่บางกระทุ่มค่ะ ตรงเนี้ย ดูนะคะ จะมี เก่าแก่ ไม่รู้เขาสร้างตั้งแต่ตอนไหนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ในโบสถ์นะคะ
โอ้ขอทาไว้ ไม่ยายเนาะ ฮะ
ใช่ใช่
โอ้ยฝรั่งมากคือสิมากคักไปว่าให้ดีกว่ามาอยู่อยุธยา
คือว่าอะไร
แม่นบ่
แม่น
อยู่อยุธยาค่ะพวกเรา เจ้าว่า
เป็นสถานที่เก่าแก่โบสถ์เก่าแก่สาธุ
ทริปนี้มีญี่ปุ่นคุ้มเดะนี่
ผ่านมาเห็น
เนาะ
ผ่านมาเห็นก็
อ๋อ
แวะไหว้ขอพร หยอดตู้ให้เพิ่นก่อน แวะเข้ามาสถานที่แล้ว
โอ้จะเป็นปูอาสมปูครับ โบสถ์เก่าแก่ครับโบสถ์ของปู่ได้นี่เบิ่งเด้อ เนาะ โบสถ์เก่าแก่
สาธุ
เขาได้จัดให้
ปิดซะ นี่นะคะเป็นสถานที่